ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม 035 778 552 สำนักงานวัดตาลเอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัพยาปัชชังสุขังโลเก นัตถิสันติปรังสุขัง นิพพานังปรมัง สุขังติณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร บรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องโสรสสงฆ์ องคศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ของท่าน บรรดาพุทธเมธี ผู้มาประชุมพร้อมกัน สำหรับในการฟังธรรมเทศนา ปรารภวันพระ ตรงกับวันขึ้น8ค่ำ เดือน8ปีขาน สำหรับปีปฏิทินก็เป็นวันพุธ ที่6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 วันพระหน้าก็จะเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกแล้ว คือวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ซึ่งตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม สำหรับวันอาสาฬหบูชา และวันที่ 14 เป็นวันเข้าพรรษา สำหรับที่จะสร้างกุศลคุณงามความดี ให้ชีวิตมีความสุข บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาสละ ละ ปล่อย วาง อารมณ์ที่เป็นเครื่องเศร้าหมอง คือความยึดถือ ในความโลภ ความโกรธ อาฆาต พยาบาท มุ่งร้าย และความลุ่มหลงมัวเมา ในวัฏสงสาร ด้วยการมาเจริญสติปัฏฐานภาวนา กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติระลึกรู้กาย ไม่ว่าจะเป็นกายยืน เดิน นั่ง นอน ก้ม เงย คู้ เหยียด มีสติรู้เท่าทัน ยืนหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ พองหนอ ยุบหนอ มีสติสัมปชัญญะในฐานกาย ก็จะสามารถละสุภวิปลาส คือการเห็นว่าร่างกายเป็นของสวยงามลงไปได้ และท่านมีความเพียรบากบั่น ด้วยการเจริญสติ ในฐานเวทนานุปัสสนา มีสติกำหนดรู้สุขเวทนาที่เกิดขึ้น เช่นมีความสุขก็กำหนดว่าสุขหนอ สุขหนอ สุขหนอ เป็นต้น หรือเวลามีความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกาย เช่นการเจ็บปวด นั่งกรรมฐานนานๆก็มีความปวดเมื่อยก็กำหนดว่าปวดหนอ ปวดหนอ ปวดหนอ เจ็บหนอ ชาหนอ อย่างนี้ก็จัดได้ว่าเป็นการกำหนดรู้ในทุกขเวทนา หรือบางทีท่านก็อาจจะมีความรู้สึกเฉยๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็กำหนดว่าเฉยหนอ เฉยหนอ หรือบางทีท่านก็มีความรู้สึกโสมนัส คือความสบายใจ สุขใจ เบาใจ โปร่งใจ ก็เจริญสติด้วยกำหนดว่าสุขหนอ เบาใจหนอ โปร่งใจหนอ โล่งหนอ อย่างนี้เป็นต้น สำหรับเวลาท่านมีโทมนัส คือความเศร้าหมองใจหดหู่จิตใจ เศร้าโศกก็กำหนดไปด้วยว่าเศร้าหนอเศร้าหนอโศกหนอ หมองใจหนออะไรทำนองเนี้ย ก็เรียกว่ามีเวทนาเสวยอารมณ์ไปในทางสุขก็ดี ทุกข์ก็ดีอุเบกขาก็ดีโสมนัสก็ดีโทมนัสก็ดี พึงตั้งสติไว้พึงตั้งสติไว้ เมื่อตั้งสติไว้แล้วท่านก็จะไม่รู้สึกทรมานดิ้นรน ไปกับสภาวะที่มันปรากฏเกิดขึ้นนั้น ในฐานจิตตานุปัสสนาที่ท่านฝึกกันอยู่นี้ เช่นจิตมีความคิดนึกอารมณ์ ท่านก็กำหนดคิดเนาะคิดเนาะสติควบคุมจิตไว้ ก็จะจัดสรร ความคิดนั้นๆไม่ให้เตลิดเปิดเปิง คิดปรุงแต่ง เรื่อยเปื่อยไป เพราะว่าการคิดปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปนั้น มันก็จะหาที่ลงไม่ได้ หาจุดจบของความคิดไม่ได้ ก็เวียนวนเหมือนคนพายเรือใน อ่างแคบๆก็ไปไหนไม่ได้วนอยู่อย่างนั้น สำหรับการเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานที่ท่านฝึกกันอยู่นี้ ท่านก็กำหนดรู้สภาวะธรรม ทั้งที่เป็นฝ่ายกุศล ที่เกิดขึ้นในดวงจิต ทั้งที่เป็นฝ่ายอกุศล ที่เกิดขึ้นในดวงใจ ทั้งที่เป็นฝ่ายกลางๆ คือในขณะที่จิตนิ่งสงบอยู่เป็นเอกัคคตานั้น ก็เอาสติกำหนดไปด้วย เช่นระหว่างที่มันเกิดเป็นอารมณ์อกุศลขึ้นมา เกิดความโกรธไม่พอใจเนี่ยก็เรียกว่าเป็น อกุศลจิต ก็กำหนดไปว่าโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอ โกรธหนอนี่ไม่ใช่ยั่วยุให้โกรธมากขึ้น ไม่ใช่ยั่วยุให้เกิดมากขึ้น เพื่อที่จะโกรธมากไปตามลำดับไม่ใช่นะ แต่คำว่าโกรธหนอนั้นกำหนดเพื่อให้รู้อาการ รู้สภาวะ รู้ความรู้สึกที่มันเป็นไปในดวงจิต และสติจะมีกำลังในการยับยั้ง เพื่อไปตัดหรือระงับความโกรธ เพราะปัญญาจะเข้ามาบอกว่าอ๋อจะโกรธไปทำไม โกรธไปก็ใจเศร้าหมอง โกรธไปก็ทำให้ทุกข์ทรมาน จิตใจก็เดือดดาล ก็เรียกว่าเป็นไฟสุมอยู่ในดวงใจ โกรธคือโง่โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า เกลียดขี้หน้าและอาฆาตพยาบาทเขา เท่ากับจุดไฟเผาใจเราเอง เท่ากับจุดไฟเผาใจเราเอง ตามที่โบราณท่านสอนไว้จริงท่านนะ โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า เกลียดขี้หน้าและอาฆาตพยาบาทเขา เท่ากับจุดไฟเผาใจเราเองเนี่ยให้มีสติแบบนี้ ระงับยับยั้งชั่งใจ เวลากำหนดโกรธเนาะ โกรธเนาะมันจะได้ปัญญาอย่างนี้ขึ้นมา หรือเวลาอยากได้อะไรเขาก็มา เราก็กำหนดสิ อยากเนาะ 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 กำหนดนี่ไม่ใช่เพื่อกระพือให้มันอยากได้มากขึ้นนะ กำหนดเพื่อให้สติไปกำกับ แล้วไปตัด สติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องตัด นิวรณ์ไม่ให้กั้น ไม่ให้มันเกิดขึ้นมา คือกั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้ ก็กำหนดอยากหนอ อยากหนอในสติกำกับไว้ ปัญญาก็ออกมาบอกว่าโอ้ไปอยากทำไม นะ ถ้าเราได้มา แล้วตัวเองเดือดร้อน เช่นไปปล้นไปขโมย นะ สมใจอยากมันแป๊บเดียว แต่จะเอามาอวดจะมาโชว์ใครก็เขาก็ไม่ได้ เพราะกลัวว่าเจ้าของก็จะรู้เขาเจ้าของก็จะเห็น ก็จะถูกดำเนินคดี ขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นความ สุดท้ายต้องติดคุกติดตาราง อย่างนี้ก็มีนะ ก็เคยมี โยม ซึ่งไม่สามารถควบคุมความโลภของตัวเองได้ ทุจริตคอร์รัปชัน สุดท้ายถูกจับดำเนินคดี ถูกพิพากษาปปช. ฟันเล่นงาน ต้องถึงขนาดติดคุกติดตาราง โยม บอกว่าแหม ถ้าเราควบคุม อารมณ์ความอยากได้ซะในวันนั้น เห็นคนอื่นเขามี เราก็จะต้องมีเหมือนเขา ไม่รู้จักยินดีพอใจในสิ่งที่เราหามาได้ ใช้อำนาจหน้าที่ไปในทางทุจริต พอถูกฟ้องร้อง ดำเนินคดีก็เกิดความ เสียหายขึ้นมาในชีวิต กำหนดอยากเนาะอยากเนาะสติมันจะควบคุม ตัดปัญหาเหล่านี้ไปได้เยอะ ตัดปัญหาเหล่านี้ไปได้เยอะ หลายคนบอกมีความสุขมาก เมื่อก่อนเป็นคนเห็นอะไรไม่ได้ คนนู้นมีคนนี้มีใจมันดิ้นรน มันต้องคอยอยากเหมือนคนอื่นเขา อยากได้ใครดีเหมือนเขา พอกำหนดสติเข้า มันก็ทำให้เกิดความรู้ขึ้นมาชัดเจนในปัญญา ว่าเห็นช้างขี้ อย่าไปขี้ตามช้าง ตามที่โบราณท่านสอนไว้ ก็ทำให้ใจสงบใจมีความสุข ก็มีกินมีใช้ไปตามอัตภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ขี้เกียจนะ ไม่ใช่คำสอนนี้สอนให้ขี้เกียจไม่ใช่ โยมก็ขยันขันแข็ง นะ หาช่องทางประกอบอาชีพ เก็บเล็กผสมน้อย สุดท้ายโยมก็มีความสุข เพราะว่า มีทรัพย์เพิ่มมากขึ้นแต่เป็นทรัพย์ที่ได้มาด้วยความสุจริตชอบธรรมเนี่ยโยมเห็นคุณค่าของกรรมฐานทันทีเลย โยมบอกโอ้กรรมฐานนี่มีอานิสงส์อันประเสริฐ นะ จะไปสวรรค์ไปนิพพานอย่างไรฉันเห็นแววเลยว่า โอ้ถ้าขนาดเราควบคุมใจได้ขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรแล้ว พระอาจารย์ต้องได้ผลดีแน่นอนทั้งในปัจจุบันและอนาคต นี่คือเสียงของญาติโยมหลายๆคนหลายๆท่าน ที่เล่าสภาวะที่บอกชีวิต นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง อารมณ์ฝ่ายอกุศลสติควบคุมไว้ยกตัวอย่างแค่2อย่างเท่านั้นคือความโกรธกับความโลภนะ เช่นความหลงอีกสักอย่างหนึ่งนะ เวลามันหลงมัวเมา นะหลงมัวเมาเพลิดเพลิน คืออารมณ์เพลิดเพลินเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า เราดูภาพยนตร์ดูทีวีดูละครแล้วเราก็เพลินไปกับอารมณ์ที่เขาตัวแสดงเขาแสดงให้เรารู้สึกโกรธตามใจมันก็โกรธตาม แสดงให้เรารู้สึกเหมือนกับ อารมณ์ร่วมนะอยากจะร้องไห้ไปกับนางเอกพระเอกที่ถูกรังแกบีบคั้นอะไรทำนองเนี้ย ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าความหลงนะญาติโยม ความหลงในสงสาร ความหลงในวัฏฏะความหลงในอารมณ์นะสติต้องควบคุมไว้นะรู้หนอรู้หนอหลงหนอเผลอหนออะไรสติต้องคุมไว้ คุมไว้เพื่ออะไรคุมไว้จะได้เกิดปัญญาว่าอ๋อหลงไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มันเป็นการแสดง นะชีวิตของคนเราก็เหมือนละครโรงใหญ่ อันนั้นเป็นละครทีวีละครโรงเล็กให้เราดูให้เราเห็นแต่ชีวิตจริงนั้นมันก็เหมือนละครโรงใหญ่ เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่น ผูกติดยึดถือกับความหลงเหล่านี้เลยไม่ได้ทำให้ใจพัฒนาขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นการยกระดับจิตใจของเรานี่ฝ่ายอกุศลนะสติควบคุมไว้ ทีนี้ฝ่ายกุศลก็ต้องสติควบคุมไว้ด้วยนะโยม นะเช่นเกิดความปิติก็ต้องกำหนดด้วยว่าปิติเนาะปิติเนาะอิ่มใจเนาะสุขเนาะสุขเนาะเนี่ยไม่งั้นมันจะไปหลงเพลินกับความอิ่มใจนั้นเพลินกับความสุขนั้นก็เป็นโมหะเหมือนเดิม นะเป็นโมหะเหมือนเดิมนะหลงในความอิ่มใจในความสุขเขาเรียกว่าติดสุข ติดสุขอันนี้ท่านผู้ปฏิบัติธรรมท่านสาธุชนต้องเข้าใจอย่างนั้น ทีนี้ในฝ่ายที่เป็นกุศลอีกสักอย่างหนึ่งนะยกตัวอย่างเช่น เกิดความเลื่อมใสขึ้นมา เกิดความเลื่อมใสอยากจะทำอย่างนั้นอยากจะทำอย่างนี้ ในทางดีนะ ถามว่าเป็นความดีไหมมันก็เป็นความดีเลยโยมจิตที่คิดดีแต่ในทางสติปัฏฐานสี่ต้องกำหนดด้วยว่า รู้หนอรู้หนอนะรู้สภาวะ รู้ไอ้ความเลื่อมใสนั้นก็กำหนดไปด้วยรู้หนอรู้หนอหรือว่าเลื่อมใสหนอเลื่อมใสหนอ กำหนดเพื่ออะไรเพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นมาว่า ความรู้นั้นหรือความเลื่อมใสนั้นนะหรือความดีเนี้ย มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะว่าบางอารมณ์โยมก็ท้อใจบางอารมณ์โยมก็หม่นหมอง บางอารมณ์โยมก็เบื่อเบื่อไม่อยากทำความดีน้อยใจอะไรทำนองเนี้ยเพราะจะเห็นว่าอารมณ์พวกนี้ทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมันอยู่ใน ภายใต้กฎของความเป็น อนัตตา คือมันไม่ได้มีตัวตนอะไรนะทีนี้ทำฝ่ายเป็นกลางๆนะคืออัพยากฤตธรรมเนี่ย โยมก็ต้องกำหนดด้วยนะเช่นในขณะที่จิตโยมได้เอกคตา มันดิ่งพระสุธาไป ดิ่งพระสุธาเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีท่านเคยสอนพระภิกษุสามเณรโดยการเทศให้ฟังในโบสถ์ ว่าพระภิกษุสามเณรเราทั้งหลายเนี่ยระวังกันนะ พวกดิ่งพระสุธาเนี่ยระวัง นะมันจะไม่เกิดปัญญาอะไรเลย เหมือนตอไม้ที่ตายแล้วเหมือนตอไม้ที่ตายแล้ว ไม่มีทางที่จะเติบโตงอกงามขึ้นมาใหม่ได้ พวกดิ่งพระสุธาก็เหมือนกัน ปัญญาญาณไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ประหารกิเลสไม่ได้ ไม่สามารถหลุดจากวัฏสงสารได้ เมื่อพิจารณาดูก็จริงตามคำสอนของ ท่านนะของครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านสอนมาทางนี้ เนี่ยท่านสาธุชนมาเจริญสติปัฏฐานสี่ปฏิบัติกรรมฐานกัน นะแล้วก็ยังมีการรับศีลเนี่ยเมื่อกี้รับศีลอุโบสถไปแล้ว นะมีการบำเพ็ญทานนะถวายภัตตาหารพระสงฆ์ นะถวายสังฆทานหรืออื่นใดๆก็ตามเรียกว่าทานศีลภาวนา ครบ3ประการ ญาติโยมได้บำเพ็ญ นะจะทำมากทำน้อยนะทำปานกลางเราก็ได้มีโอกาสทำมันก็เป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นชีวิตของคนเราในญาติโยมถ้าจะทำอย่างไร ให้รู้จักปล่อยให้รู้จักวางให้จิตมันว่างนะจากความยึดถือ ก็จะเป็นทางที่ดีถ้ามาก็จะขออนุญาตนำเสนอสัก5วิธีง่ายๆสั้นๆก่อนจะหมดเวลา 1. ท่านสาธุชนจะต้องให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมา คือหลายคนมีอดีตที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่ และอดีตเหล่านี้บางทีมันก็คอยที่จะตามหลอกหลอนอยู่เสมอนะ ไม่ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปทางไหน อดีตมันก็จะมาทักทายเวียนวน ปนเปอยู่ในสมองเราให้เจ็บปวดทรมานอย่างนั้น ถ้าอย่างนี้เนี่ย ให้โยม ปล่อยดีกว่าไหมเพราะว่าถ้ามันทำให้ใจโยมจมอยู่กับอดีตแล้วต้องทุกข์ทรมานเนี่ย ถามว่ามันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหรอ การลงทุนทุกชนิดต้องได้ผลกำไร ลงทุนชีวิตก็เหมือนกันนะ ไม่ได้ผลกำไรขาดทุนมันจะลงไปทำไมล่ะญาติโยม เพราะนั้นเราเมื่อเรามีชีวิตกันคนละหนึ่งแต้มเท่ากัน ลงทุนด้วยวิธีเดียวกันก็อย่าไปจมในอดีตนี่ต้องฝากไว้นะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองหยุดกังวลอนาคต นะข้อที่หนึ่ง ให้อภัยกับอดีตอย่าจมกับอดีตข้อที่สองหยุดกังวลอนาคต หลายคนมีชีวิตที่ดีนะ แต่ก็ไม่อาจมีความสุขได้เต็มที่เพราะมีความกังวลกับอนาคตของตัวเองว่าถ้ามีลูก อนาคตลูกจะเป็นยังไง เราจะสามารถส่งลูกได้ถึงฟากฝั่งไหมเกิดเราประสบอุบัติเหตุตายไป ครอบครัวจะอยู่กันอย่างไรอะไรเงี้ยกังวล ถามว่าอนาคตมันยังไม่ได้เกิดนะญาติโยมนะเงินทองที่เราได้มาเนี่ยนะเราจะไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้นะมันจะขาดทุนไหมการลงทุนเป็นความเสี่ยง โปรดศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนจึงจะลงทุนอันนี้ก็เป็นคำที่ถูกต้อง แต่การกังวลก็เป็นศัตรูอย่างหนึ่ง ดังนั้นการมีข้อมูลอย่างรอบด้าน นะแล้วตัดสินใจอย่างตรงประเด็นเรียกว่า ประเมินความเสี่ยงได้ นะก็สามารถที่จะวางอนาคต ให้โยมเนี่ยเป็นไปตามแผนผังและแผนผังนั้นต้องพร้อมปรับทันที ต้องพร้อมปรับทันทีถ้าเดินไปตามแผนแล้ว มันไปต่อไม่ได้แล้วอย่าดันทุรัง อย่าดันทุรังยอมหยุดยอมถอย แล้วมันจะเจ็บตัวน้อยลงอันนี้ก็ควรทำเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคประการที่2ประการที่3ฝึก ให้ 1ให้ใจที่มัน ทุกข์ยากลำบากเนี่ยสละมันออกไปบ้างนะ เห็นคนอื่นเดือดร้อนลำเค็ญเราพอจะหยิบยื่นได้ไหม นะข้าวแกงสักจานหนึ่งก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยหนึ่งคนที่เขาไม่มีจริงๆเราให้เขาพอเขากินของเราไปแล้วที่เราให้ เงิน30บาท50บาท100บาท มันไปสร้างความสุขให้กับคนได้เท่านี้ใจโยมก็มีความสุข แล้วไอ้การที่ใจมนุษย์มีความสุขเนี่ยมันก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานะทำให้ สมองโยมโปร่งทีนี้โยมก็ มีความคิดนะมีแผนงานในชีวิตที่จะดำเนินต่อไปนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนรู้จักให้รู้จักช่วย รู้จักเมตตาคนอื่นเนี่ย จึงทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีพื้นฐานของความสำเร็จไปได้เกือบ 100% แล้ว และไปบวกกับความเพียรและโอกาสที่เขาไขว่คว้านะ ก็จะยิ่งเต็มร้อยเข้าไปใหญ่เลยนี่แหละคือ ประเด็นสำคัญนะ ให้เราพิจารณาเสมอว่าตัวเราเองก็ได้รับประโยชน์จากการให้มาก่อน เช่นพ่อแม่ให้ชีวิตเรามา ครูบาอาจารย์ให้ความรู้เรามา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามาเติบโต ใช่ไหม และตัวเราก็ผลักดันตัวเรามา เพราะนั้นการให้เนี่ยมันจึงจะลงโลกและสังคมให้มีความสุขได้ ประการที่ 4 ให้โยมมองสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยเป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ของถาวร นะ ไม่ใช่ของถาวรบ้านเรือนเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลรักษาเดี๋ยวมันก็โทรม แต่ที่มันยังดูดีอยู่เพราะโยมซ่อมตรงนั้นซ่อมตรงนี้ดูแลของโยมไป รถของโยมก็เหมือนกัน ถ้าไม่ซ่อมไม่บำรุงเดี๋ยวมันก็พัง แต่ที่โยมยังใช้งานได้อยู่ก็เพราะโยมซ่อมเขาบำรุงเขา แต่ 20-30 ปีมันก็หมดสภาพนะ เพราะฉะนั้นสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นของชั่วคราว สมัยที่อาตมาเป็นสามเณร เคยไปกราบหลวงพ่อพุธฐานิโย วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา ไปกราบท่านที่เท้า ท่านกำลังเดินลงมาจากบันได ศาลาธรรมะที่ท่านแสดงธรรม ก็ไปดักกราบท่านที่เท้า นะ พอเงยหน้าขึ้นมาพอครบ3 ครั้งพอเงยหน้าขึ้นมาท่านเอามือลูบศีรษะ และท่านบอกว่า จำไว้นะลูกนะ ให้มองสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นเมฆหมอก นะให้มองสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเหมือนเมฆหมอก คือเมฆหมอกมันเป็นสิ่งที่จับต้องอะไรไม่ได้ มันเป็นของชั่วคราวมันเป็นของลวงตามันมีอยู่จริงนะแต่มือมันจับต้องอะไรไม่ได้ สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยคำสอนหลวงพ่อพุธไม่เคยลืมนะฮะ ให้มองสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของชั่วคราวนะ ข้อที่5อะไรจะเป็น ก็ให้มันเป็นไปตามนั้น บางสิ่งบางอย่างมันเหนือความควบคุม แต่เราต้องมีสติ รับสถานการณ์นั้นๆให้ได้นะเมื่อเราเจอสิ่งที่ดีบ้างสิ่งที่ไม่ดีบ้างมันก็จะทำให้โยมรู้จักที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความผาสุกด้วยเทคนิค5ประการง่ายๆ 1. ให้อภัยกับอดีตที่เจ็บปวดที่เคยผิดพลาดมาบ้าง 2. หยุดกังวลในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง นะและวางแผนอย่างมีระบบ 3. ฝึกให้โอกาส ให้สิ่งที่ดีงามกับสังคมรอบตัวเราบ้างและให้โอกาสตัวเราเองด้วยนะ 4. มองสิ่งต่างๆให้เป็นสิ่งที่เป็นชั่วคราว นะไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนจับต้องอะไรไม่ได้หรอก นะกันความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นในใจโยม 5. ปล่อยอะไรบางอย่างให้มันเป็นไปตามวาระของมัน อย่าไปแตะต้องมันเกินไปแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีสติรอบคอบในการดำเนินชีวิต เมื่อเหลียวไปดูนาฬิกา ก็พบว่าหมดเวลาลงเสียแล้ว อะไรจะใช้ไปแล้วหมดไวเท่าเวลาไม่มีเลย วันพระหน้าเป็นวันพระสำคัญอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล ถวายผ้าอาบน้ำฝน ผ้าประจำพรรษา แสงสว่างตลอดพรรษา รวมจนถึง อธิษฐานจิตสร้างความดี ตลอดพรรษาเพื่อให้สร้างกุศลกับชีวิตของเรากันต่อไปในวันพระหน้า สติมาปัญญาเกิดเลิศแห่งผล ธรรมะดลให้เกิดผลจนผ่องใส ทิ้งกิเลสเหตุร้ายหายจากไกล นอบน้อมใจใฝ่ฟ้าบุญหนุนความดี ขอพระคุณเจ้าและญาติโยมผู้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาประจำวันพระนี้ จงมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดความสุขในชีวิตสืบไป เอวังก็มีด้วยประการฉนี้